ทักทาย เอฟ ซี ที่รักรถไฟทุกท่านนะครับ คลิปนี้เจอกันวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมความคืบหน้าของการก่อสร้างนะครับ แล้วก็ชมรถเร็ว หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ตอนนี้รถเร็ว หนึ่งเจ็ดสอง ก็ออกมาจากราชบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะถึงตรงจุดที่เราอยู่นะครับ ได้ยินเสียงมาแล้วครับ อ่าครับ เสียงวีดครับ ชี้แต่ชี้ครับ สี่ห้าหนึ่งสามนะครับ โอ้ไปเร็วมากครับ วันนี้ หนึ่งเจ็ดสองล่าช้าอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้สะพานก็ก่อสร้างมาถือว่าคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทั้งสองฝั่งก็ใกล้จะมาประจบกันแล้วนะครับ คาดว่าคงอีกไม่นานนะครับ น่าจะประกบกันแล้วครับ ตอนนี้ระยะของความห่างน่าจะอยู่ เดาด้วยคาดคะเนด้วยสายตานะครับ น่าจะห่างกันอยู่ประมาณสิบเมตรนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆ ถือว่าห่างกันไม่เยอะแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าอีกสัก หนึ่งเดือนนี้น่าจะ ประกบกันได้หรือเปล่านะครับ สลิงเยอะมาก <laughs> โอ้ใช้สลิง หลายเส้นมากครับ เดี๋ยวพอสร้างสะพานเสร็จนะครับก็จะมีการ ตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา รอดูกันอีกทีครับว่าจะได้ชื่อว่าอะไรนะครับ ส่วนสะพานดำอันนี้ก็คือ สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ สะพานรถยนต์ทางนู้น เป็นสะพานธนรัตน์นะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะมีชื่อถึง สามสะพานเลยนะครับ ในที่ที่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศอีกนิดหนึ่งครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า ติดเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ไว้มีโอกาส ช่วงไหนงานเบาๆนะครับจะ เดินสายแน่นอนครับ นี่ครับ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ แห่งเดียวของประเทศเรานะครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ ราชบุรีสเตชั่นคนบ้ารถไฟด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ